เดี๋ยววันนี้จะพาไปขายข้าวนะครับ เข้าไปชั่งเข้าไปดูราคาว่าเท่าไหร่นะครับ วันนี้วันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับหกหกหก พาไปขายครับว่าจะได้เท่าไหร่ครับ เกือบเต็มกล่อง นี่ครับไปกับป๋าสิทธิ์ มันขึ้นนานแล้วนะครับเนี่ย ลงถ้าเต็มรถเลยมันได้เท่าไหร่นะครับเนี่ย
เก้า
เก้าเกียร์ แจมดิ เอาครับตอนนี้จะถึง ท่าข้าวแล้วครับ ท่าข้าวประตูดิน
นะครับ มากันใหญ่เนี่ยมันก็ถ่ายรถ
โอ้หลายเจ้าเลยนะ
ก็ถ่ายนี่รถเสียยูเนี่ยคันนี้
อันนี้
นี่ทำช่อง
ตอนนี้รถเสียอยู่ครับ
มึงถ่ายเสียยูเสียยูได้ราคาเท่าไรอะไรเลยมึงลงไปเลยไม่ต้องไปอาย ถ่ายเลยถ่ายเสียยูทำช่อง
ดีครับพี่
ได้
กระจกกระจกแตก
นี่มาดูพ่อค้าซื้อไม่ดีอาจารย์เนี่ย
นี่นี่นี่
เนี่ย ตกใจลั่น เข้าไป
ข้าวพี่เก่ง
ไม่รู้ว่าทุบกระจกก็แล้ว
กระจกแตกเลย
น่าจะแบบเปิดครึ่งร้านเลยหมา
เฮ้ยหายอยู่ก่อนเลยหมา
กระจกแตกเลย
โอ้ยยิ่งไปเราเกี่ยวหลังเดียวเขาจบใจเรา
นี่ครับแทง
โอ้ว่า
อ่ะพี่มาถามข้าวอะไร
อ๋อนี่มาเที่ยว
ปิดรถจกแตกเลย
คุยคุยคุยได้คุยก็พึ่งรถเข็นเนี่ย
คุยว่าก็โหยพวกตบ
คุยกันเองนะมาหน่อยเขาพูด
ไม่ไม่มีงานนะคุยอยู่เงี้ย
พูดหน่อย
นี่รถป่า
งานไม่มี ไปที่เขาจะตีราคามันล้อมอะไรกันเนี่ย
ไม่ใช่แกก็พูดไปดิเขาบอกแกตีที่หลัง
ไม่เอา
เอ้าข้ามันคนละสีตีผมก้นเอ้า
นี่ทางนี้นะครับผมผมเป็นผมผมเป็นบริษัทนะเก้าพันแปด
เนี่ย
ไม่ขายก็ไปสีกิน
เฮ้ย เก่าแปด
อ๋อ อ่ามาตีผมก่อนเถอะถ้าผมได้ไปผมลดเหรอ
ตีขาก่อนสิ
ผมลดสามตัวนะครับเสียยุเขาสั่งมา เอา
อยู่หน้านะ
ถ่ายไป น้ำมันก็ไม่มีจะเติม
พ่อจ๋าได้เสียตอนเช้าอ่ะ
ครับ
เออ
บ้านจะต้องนอนเลยใช่ไหม
นี่ครับราคาวันนี้ครับ
นอนนู้นนี่นอนเหนือแล้ว
เรื่องนี้นะแม่ไอ้ ไอ้พ่อครัวสมเด็จมั้ยไหม ที่ราคาไม่แรงอ่ะ
ครับเอารถขึ้นตาช่างครับ ท่าข้าวกิจวานิชนะครับอยู่ที่ประตูดินครับ
อ๋อนี่ก็ถ่ายรถข้าวรถอะไรทั่วมัน
นี่ครับโอ้โหรถรอคิวครับมาเทกันหลายคนนะครับ ตึ้ม ร้อยครับไปช่างรถเปล่าต่อครับ ช่างรถออกครับ นี่ครับพี่เขาก็มารอคิวเทกันนะฮะ อืมหลายเจ้าครับวันนี้เกี่ยว เสร็จภารกิจขายข้าวครับมาดูนี่ได้น้ำหนักได้ราคาเท่าไหร่ นี่ครับดูตั๋วเมื่อกี้ครับที่เราไปขายมา โอ้ความชื้นยี่สิบเก้าครับ
ไปเลย
ราคา เก้าพันหก สวยงามครับหกเกียนเก้าสิบเอ็ด
ลงเฟซอีกแล้ว
แน่นอนจริงอะเดี๋ยวพรุ่งนี้นาลุงเปียกนะ
กลางทุ่งอะไรอะไรก็อร่อย
แน่เดี๋ยวพรุ่งนี้นาลุงนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นาลุงเปียก
เช้า เช้า